สวัสดีจ้า วันนี้มาพบกับช่องมาชมพระเครื่องพระเหมากันนะคะ วันนี้มีพระมาให้รับชมหลายรายการนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจนะคะ ก็โทรมาสอบถามกันได้ที่เบอร์ ศูนย์หกสอง นะคะ หกหกสี่ สองสองสี่หนึ่ง นะคะ หรือขอรูปเพิ่มเติมที่ ไอ ดี ไลน์ นะคะ ศูนย์หกสอง นะคะ หกหกสี่ สองสองสี่หนึ่ง เหมือนกันนะคะ มีบริการเก็บปลายทางนะคะ ขอบวกเพิ่ม ห้าสิบ บาทนะคะ พระทุกรายการรายการละ สามร้อย บาทนะคะ รายการละ สามร้อย บาททุกรายการเลยนะคะ โอเคนะคะ เพื่อไม่ให้การเสียเวลานะคะ เราก็จะไปรับชมพระรายการที่หนึ่งกันนะคะอันนี้พระรายการที่หนึ่งนะคะ โอเคนะสำหรับพระรายการที่หนึ่งนะคะ ต่อไปก็จะเป็นพระรายการที่สองนะคะ โอเคนะสำหรับพระรายการที่สองนะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่สามนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สามนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สี่นะคะ โอเคนะสำหรับพระรายการที่สี่นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ห้านะคะ โอเคนะสำหรับพระรายการที่ห้านะคะ ต่อไปรายการที่หกนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่หกนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่เจ็ดนะคะ โอเคนะสำหรับพระรายการที่เจ็ดนะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่แปดนะคะ โอเคนะสำหรับพระรายการที่แปดนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่เก้านะคะ โอเคนะสำหรับพระรายการที่เก้านะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สิบนะคะ โอเคนะสำหรับพระรายการที่สิบนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สิบเอ็ดนะคะ โอเคนะสำหรับพระรายการที่สิบเอ็ดนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สิบสองนะคะ โอเคนะสำหรับพระรายการที่สิบสองนะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่สิบสามนะคะ โอเคโอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สิบสามนะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่สิบสี่นะจ๊ะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สิบสี่นะคะ ต่อไปรายการที่สิบห้านะคะ โอเคนะสำหรับพระรายการที่สิบห้านะคะ ต่อไปรายการที่สิบหกนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สิบหกนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สิบเจ็ดนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สิบเจ็ดนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สิบแปดนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สิบแปดนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สิบเก้านะคะ โอเคนะสำหรับพระรายการที่สิบเก้านะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ ยี่สิบนะจ๊ะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ยี่สิบนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ โอเคนะสำหรับพระรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ยี่สิบสองนะคะ โอเคนะสำหรับพระรายการที่ยี่สิบสองนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสามนะจ๊ะ โอเคนะสำหรับพระรายการที่ยี่สิบสามนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสี่นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ยี่สิบสี่นะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบห้านะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ยี่สิบห้านะจ๊ะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบหกนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ยี่สิบหกนะคะ ต่อไปยี่สิบเจ็ดนะจ๊ะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะจ๊ะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่ยี่สิบแปดนะจ๊ะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ยี่สิบแปดนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ยี่สิบเก้านะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ยี่สิบเก้านะจ๊ะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่สามสิบนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สามสิบนะจ๊ะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่สามสิบเอ็ด โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สามสิบเอ็ดนะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่สามสิบสองนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สามสิบสองนะจ๊ะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่สามสิบสามนะจ๊ะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สามสิบสามนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สามสิบสี่นะคะ โอเคนะคะกับรายการที่สามสิบสี่นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สามสิบห้านะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สามสิบห้านะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบหกนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สามสิบหกนะคะ รายการที่สามสิบหกนะคะก็เป็นรายการสุดท้ายของ อี พี ที่สองร้อยหกสิบห้าแล้วนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจนะคะ ก็สามารถโทรมาสอบถามก่อนได้ที่เบอร์ ศูนย์หกสอง นะคะ หกหกสี่ สองสองสี่หนึ่ง นะคะ หรือขอรู้เพิ่มเติมที่ ไอ ดี ไลน์ นะคะ ศูนย์หกสอง หกหกสี่ สองสองสี่หนึ่ง เหมือนกันนะจ๊ะ มีบริการเก็บปลายทางนะคะ บวกเพิ่ม ห้าสิบ บาทนะคะ พระทุกรายการรายการละสามร้อยบาทนะคะ รายการละสามร้อยบาทนะจ๊ะ ฝากกดไลค์นะคะ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องมาชมพระเครื่องพระเหมาด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอจบ อี พี ที่สองร้อยหกสิบห้าค่ะ